อ่าสวัสดีครับนะครับ วันนี้ร้านออมทรัพย์โมบายนะครับ ก็จะมีเครื่องนะครับ Oppo รุ่นใหม่นะครับ ติดรหัสหน้าจอมาแบบนี้นะครับ เราก็จะกดเช็ครุ่นนะครับ อ่า Software Information นะครับ นี้เป็น ซี บี เอช หนึ่งแปดศูนย์สาม นะครับ เป็น Oppo เอ สาม เอส นะครับ Oppo เอ สาม เอส ซึ่งติดรหัสหน้าจอนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี dongle ค่ายไหนนะครับทำได้นะครับ ก็มี สอง วิธีที่จะสามารถปลดล็อกรหัสหน้าจอได้คือ หนึ่ง นะครับ ในส่วนของใช้ ROM ศูนย์นะครับ ROM ศูนย์ที่จะแฟลชนี้นะครับ กับ User ของช่างในศูนย์บริการนะครับ กับ สอง นะครับ แกะเครื่องจัมทำเม็ด อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ กับกล่อง JTAG กล่อง V-Box ของอาจารย์เบิร์ดนะครับ แล้วก็กล่อง ยู เอฟ ไอ นะครับผมตอนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ติดปัญหานะครับ ก็สามารถนำเครื่องมาส่งที่ร้านได้นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเรารอช่างเขาใส่ user สักครู่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ใส่รหัสกับ User กับ Password เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ Connect เครื่องนะครับ อ่า ตัวโปรแกรมก็จะทำการ ดาวน์โหลดไฟล์ศูนย์จากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เข้ามาแฟลชให้กับเครื่องของเรานะครับผม อันนี้โปรแกรมก็กำลังจะเริ่มแฟลชแล้วนะครับ ช่วงระหว่างนี้เราก็รอนะครับ ใช้เวลาแฟลช สักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอโปรแกรมแฟลชสักครู่นะครับ อ่าครับตัวโปรแกรมก็จะแฟลชใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดถ้า ติดงานนะครับก็ทักสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook นะครับสมยศบุญคงนะครับ นะครับหรือลูกค้านะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าเกิดเครื่อง Oppo รุ่นใหม่ๆที่ติดล็อกรหัสหน้าจอนะครับแล้วก็ ปลดล็อกไม่ได้นะครับก็ โทรมาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวนะครับนี่ครับ หรือเพื่อนช่างต้องการจะส่งงานก็ โทรเข้ามาสอบถามเบอร์นี้ได้เหมือนกันนะครับผม อ่าตอนนี้ แฟลชเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตัวเครื่องกำลังบูตครับ อ่าครับ ตอนนี้เราก็รอตัวเครื่องบูตนะครับ ครับ ยังไงผมฝากเพจร้านด้วยนะครับผมร้านออมทรัพย์โมบายรับซ่อมมือถือจอแตกชาร์จไม่เข้าเป็นรูปนี้นะครับ ฝากกดถูกใจกันด้วยนะครับผมอ่า ครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอชมตัว Oppo ตัวนี้ให้จบงานนะครับผม สักครู่ครับ นะครับทางร้านเราก็ไม่ได้รับซ่อมแต่ Oppo อย่างเดียวนะครับ iPhone เราก็รับซ่อมนะครับ วันนี้มีเครื่องมาครับแก้ไขอาการนะครับ อ่าไม่มีบริการนะครับ เห็นไหมครับ เราใส่ซิมเข้าไปจะขึ้นว่าไม่มีบริการนะครับ ไม่ ค้นหาเครือข่ายไม่เจอนะครับ ตัวนี้โมเดลเฟิร์มแวร์เห็นไหมช่องนี้ คำว่าโมเดลเฟิร์มแวร์นี่มันจะหายไปนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ผมต้องไปตามมันกลับมานะครับ เดี๋ยว เครื่องนี้รอซ่อมเป็นคิวต่อไปนะครับ อ่า ผมเอาเครื่องที่ใช้งานปกติให้ดูนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ใช้งานปกตินะครับนะครับ ช่องโมเดลเฟิร์มแวร์มันจะยังอยู่นะครับผมเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ อ่าก็ใส่ซิมขึ้นขึ้นปกตินะครับ แต่ตัวนี้เครื่องลูกค้าเมื่อกี้ครับ ผิดปกตินะครับผม อ่าตัวนี้ มือถือกลับเข้ามาแล้วนะครับผมอ่าครับ เราก็ทำการตั้งค่าตามปกตินะครับ ถ้าติดล็อก Gmail ก็จะต้องปลด Gmail อีกหนึ่งรอบนะครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ครับก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ เห็นไหมครับ กล้องนะครับ นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ใช้งานได้เป็นปกติครับ ตัวเครื่องก็จะไม่ติดล็อกรหัสหน้าจอแล้วนะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ